สวัสดีครับสนคนอีสาน ชาแนล ครับมื้อนี้อยู่ที่บ้านเราสูงนะครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งเกษตรกรที่เพิ่นปลูก ดอกดาวเรืองครับส่งออกส่งไปที่กรุงเทพครับปากคลองตลาดเฮานะครับ จากร้อยเอ็ดสู่กรุงเทพมหานครปากคลองตลาด เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมอัน ดอกสวนดาวเรืองกันเลยครับ ตอนนี้อยู่ที่สวนเพิ่นแล้วครับเดี๋ยวย่างไปใกล้ๆนี่ก็เห็นแล้วครับข้างหลังครับ ออกจากเหลืองๆนะครับ ไปครับ
สิออกอยู่ หาเงินน่ะเพราะว่า ก็บ่ดีก็ได้
เดี๋ยวสิพาไปชมดอกดาวเรืองนะครับสนคนอีสาน ชาแนล ดาวเรืองเด่นถามเพิ่นแล้วว่ามีอยู่เพิ่นที่เพิ่นปลูกนี่คือสายพันธุ์เดียวคือมิสเตอร์ดาวเรืองนะครับว่ามิสเตอร์ดาวเรืองนี่มีสองสี สีเหลืองอ่อนกับสีเหลืองเข้ม อันนี้อาจจะเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับ ดอกหนึ่งเพิ่นก็มีหลายไซส์หลายราคากันแล้วแต่ตกลงกันกับอันอันเจ้าของแผงนะครับ <coughs> จากกรุงเทพ <coughs> แผงเป็นอยู่กรุงเทพครับอยู่ปากคลองตลาดนะครับเป็นปลูกส่งเงาะเหลืองไปพุ่นนะครับ นี่ครับอยู่ที่บ้านเหล่าสูงนะครับอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับดาวเรืองงามครับช่วงนี้ ออกมีทั้งการเลือกตั้งแล้วก็ขายเฮ็ดนั่นนะครับเฮ็ดพานพุ่มเฮ็ดแจกันใส่พวงมาลัยหน้ารถนะครับทำพิธีต่างๆบายศรีสู่ขวัญหยังได้เบิดนะครับ ดอกดาวเรืองครับเป็นดอกไม้มงคลที่ทำให้มีความหมายดีครับเฮ็ดให้เชื่อว่ารุ่งเรืองในหน้าที่การงานให้ทุกๆอย่าง ปลูกจักไร่นี่ครับตรงนี้
ตรงนี้ไร่ครึ่งจ้ะ
ตรงนี้ไร่ครึ่งอันนี้แปลงใหม่นี่กะ
อันนี้ก็ส่ำกัน
เท่าๆกันเนาะครับ เอาสิสิลงกรุงเทพมื้อแลงเลยบ่
มื้ออื่นจ้ะ
อ๋อมื้ออื่นมื้ออื่นเช้าบ่หรือยามมื้อแลง
อื่นตอนแลงจ้ะ
อืมนะครับ
ที่ว่าที่จั่งบ่ทันเก็บอันนั้นเก็บแล้ว
<laughs> เดี๋ยว
อันนี้จั่งบ่
เดี๋ยวเพิ่นทางนี้มันเก็บแล้วมันจะห่างๆแหน่นะครับ เดี๋ยวเพิ่นไปหม้องที่บ่ทันได้เก็บ อ่าทางนี้เหลืองคักงามคัก ดาวเรือง ใช้เวลาเก็บเป็นมื้อเลยบ่อ้ายนี่
ครับผม
อ๋อ เก็บเองไปส่งเองโอ้ก็ก็สิได้หลายอยู่เนาะ
แล้วแต่ราคา
<laughs> แต่แต่ราคา
แม่นครับแต่ราคาคือกัน
ก็ ก็ว่าราคาดีดอก
มี อืมมีขึ้นมีลงคือกัน
น้ำนี่เราสูบมาจากไสอะ
น้ำจากบ่อครับเจาะเสียง
อืมบ่บ่เจาะดีเนาะ ไฟฟ้า
บ่ได้บ่มีไฟฟ้าบ่ทันเอาเข้าครับ
อ๋อเราสูบเอาแม่นบ่
แม่นครับใช้เครื่องสูบน้ำสูบ
หดอาทิตย์ละจักเที่ยนี่
เช้าแลงครับซุมื้อ
เช้าแลงซุมื้อ
แม่น
อืม
ให้เช้าแลงเลย
บ้านเราเก็บไปส่งนี่ อั่น อะ ไอ้ จักมื้อเก็บเที่ยหนึ่ง
สามมื้อครับส่วนมากสามมื้อ
สามมื้อเก็บเที่ยหนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็สิประมาณสองเที่ยเนาะ
แม่น แม่นสามมื้อเก็บมื้อหนึ่งแพ็กมื้อหนึ่งมื้อแพ็กแพ็กแล้วลงเลย ส่งฮอดลูกค้าเลย
อืม อันนี้ผมเห็นผมเห็นปลูกมาหลายชุดแล้วนี่ชุดที่เท่าใดนี่ที่เฮ็ดนี่
อืม ชุดที่สี่ครับ
ชุดที่สี่
ชุดที่สี่
ก็สิไคกว่าปลูกมันอยู่เดะเนาะ <laughs>
ก็ <coughs> ก็ไคกว่าเพราะว่ามันอายุการเก็บเกี่ยวมันสั้นนะครับ
ครับครับ
อายุการเก็บเกี่ยวมันสั้น
ลงทุนก็ พันธุ์มันนี่ ปลูก
พันธุ์สั่งเอาครับ
เอง สั่งเอา
แม่นครับ ซองละแปดร้อย แล้วแต่พันธุ์
อืม
บางพันธุ์ก็หกร้อยถ้าสมมุติว่าเรา มักพันธุ์ใด ลูกค้าแผงต้องการพันธุ์ใดเขาก็เอามาให้ เขาก็ให้เรา
ใส่กระสอบเลยเนาะงาม
อือ
เก็บจั่งซี้มัน
ใส่สอบเพราะถ้ามันสูงถ้าเราพายใส่ตะกร้ามันสิถือกับดอกไม้หักนี่ครับ ก็ใส่ตะกร้า
อืม ป๊าดดอกงามคักอีหลีวะ
แดดถ้าแดดก็สามมื้อครับถ้าบ่แดดก็มันก็ยืดระยะออกไปอีก
ถ้าเขาเจ้ามามามาซื้อปลีกอยู่นี่ ได้บ่
ได้คือกันครับ
อืม
ซื้อได้คือกัน
ขายคือกันคือกัน
ขายคือกันครับ
เพราะว่าช่วงนี้มันอันนั้นเนาะเขาเจ้าเลือกตั้งเขาเจ้า <laughs> ไป
แม่นครับ <laughs> ว่า
หาเสียงยามปราศรัยเขาเจ้าต้องมีพวงมาลัยแหน่
อือมื้อวานเขาก็มาซื้อ
อืม เลือกตั้งพร้อมกันเบิด เอามากาเองเนาะมันเป็นในมันน่ะเรามากาเอง
แม่นครับเป็นในเราก็
สุดยอดเลยเด้อ
ถ้าเป็นถ้าสั่งต้นพันธุ์มันต้นละบาทห้าสิบ
แม่นอยู่ดอก
ต้นทุนมันสิแพงครับ
คันเรามากาเองไปเฮ็ดได้ก็โอ้ อยู่บ้านเราสำบายเลย
ถ้า ถ้าบางคนก็กล้าบ่เกิดเด้อครับแถวบ้านเรา
อืม
แม่นมันก็มีสูตรมีหยังของมันคือกัน
ส่งปากคลองตลาดหม้องเดียวเลยเนาะ
แม่นครับลงจากคอก อืม
รายได้ดีนะครับท่านผู้ชมผู้ใดสนใจก็มาสอบถามเพิ่นได้ อยู่สวน <laughs> บ้านเหล่าสูงอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ งามคักอีหลี อยากเฮ็ดได้อยู่แต่ว่าผมเฮ็ดบ่ได้ดอก <laughs> มีแต่ไปหาเบิ่งของเพิ่น
ครับ
ถูกดอกละบาทบ่อ้าย เอาถามเบิ่ง
บอกก็ว่าส่วนมากออกจากสวนบ่ค่อยได้หรอกครับ
แม่นแล้วเนาะคันไปส่ง
แม่น แม่นผมไปส่งส่วนมากเราก็เจ็ดสิบแปดสิบก็เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์
อืม
เบอร์ศูนย์ก็เงินบาท
คือคือใหญ่ๆนี่เบอร์เบอร์เบอร์หยังนี่เบอร์ศูนย์บ่นี่เบอร์นี่ประมาณนี้
ตัวตัวนี้น่ะเป็นเบอร์หนึ่งครับเบอร์ศูนย์มันบ่ค่อยมีหรอกครับ
อ๋อเบอร์ศูนย์คือใหญ่ที่
แม่นครับคือสิบเซนประมาณสิบเซน
ใหญ่กว่านี้ นี่มีเบอร์ศูเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเบอร์สาม
เบอร์หนึ่งสองสามสี่ครับเลย
อืม
หนึ่งสองสาม
แต่ว่าที่เราไปส่งนี่มันมีมีมีเบอร์หยังแหน่
ก็มีเบิดทุกเบอร์ครับแต่ว่าบ่มีแต่เบอร์ศูนย์หรอกครับ
อืม
เบอร์ศูนย์มันบ่ค่อยได้ถ้าเราอัดบ่ได้มันก็บ่ได้
ครับ
ก็ถึงสภาพอากาศมันนำแดดครับมันก็
แม่นอยู่ดอกแต่ว่า ปีนี้ก็บ่บ่ปานใดซุปี <laughs> คักกว่านี้
แม่นครับ แล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มแดดจัด ถ้าแต่แดดจัดก็สามมื้อมันสิบานเต็มพอดี เก็บซุนี้ผมก็ มื้อนี้เก็บมื้อนี้มื้ออื่นแพ็ค ลงไปก็ขึ้นมาก็สิเริ่มมาเก็บอีกก็
อืม
นับนับไปสามมื้อสิเก็บ
อืม ขากลับเรา บรรทุกของมานำบ่ <laughs>
ตอนนี้บ่บ่ได้บรรทุกครับขี่รถเปล่ากลับเลย
เออ ค่ามีของมานำก็สิได้เพิ่มอีกอยู่เนาะ
แม่นครับมีของมาทำก็ใครอยู่ อืม บ่ทันมีของ
อืม ครับ ขากลับคันผู้ใด <laughs> อยากเหมารถเพิ่นกลับขึ้นมา <laughs> มีของก็
ได้ครับเมาเลย
ก็ติดต่อได้เด้อติ
ครับติดต่อเลย
เออคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับเดี๋ยวสิ ติดต่อให้คันผู้ใดอยากขนของมาจากกรุงเทพหลายๆ
แต่ส่วนมากผมก็ขี่รถเปล่ากลับ
<laughs> เออเพิ่นตีรถเปล่ากลับมาซื่อๆ
รถเปล่ากลับมันก็ข้าวมันก็ ข้าวมาตัดดอกไม้
ครับ ก็บ่โดนดอกมั้งคันคันเราแล่นเองไปนี่ก็ขาเดียวหม้องเดียวก็สิประมาณ ห้าหกชั่วโมงฮอดบ่
ฮอดอยู่ครับ
อืม
เขาเร่งมาก็ประมาณหกชั่วโมง
อืมเพราะว่าแต่ว่าปากคลองตลาดเข้าไปข้างในเนาะเขาเขาบ่
แม่นครับ
เออแต่กี้ก็นึกว่าเขาสิรื้อปากคลองตลาดบ่ได้รื้อ งั้นอ้ายขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวเบิ่งย่างเบิ่งนำอันนี้ก่อน <laughs> โอ้ดาวเรืองครับ อันนี้ก็อีกชุดหนึ่ง อันนี้ปลูกได้จักเดือนล่ะพี่
อันนั้นเพิ่งลงดินได้สิบห้ามื้อครับ
สิบห้ามื้อติครับโอ้สิบห้ามื้อ ไร่ครึ่ง สวยงามนะครับ ใครสนใจดอกดาวเรืองหรือว่าสนใจสิปลูกก็ สอบถามได้นะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ช่องสนคนอีสาน ชาแนล นะครับ มีสองสีนะครับ สี ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ ผู้ใดอยากซื้ออยู่สวนเพิ่นก็ขายคือกันครับ ขายให้ ไปเฮ็ดนั่นนี่นะครับ งามคักอีหลีครับ กาใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ นะครับ เดี๋ยวสิพาไปชมดอกดาวเรืองนะครับสนคนอีสาน ชาแนล ดาวเรืองเด่นถามเพิ่นแล้วว่ามีอยู่เพิ่นที่เพิ่นปลูกนี่คือสายพันธุ์เดียวคือมิสเตอร์ดาวเรืองนะครับ ว่ามิสเตอร์ดาวเรืองนี่มีสองสี สีเหลืองอ่อนกับสีเหลืองเข้ม อันนี้อาจจะเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับ ดอกหนึ่งเพิ่นก็มีหลายไซส์หลายราคากันแล้วแต่ตกลงกันกับอันอันเจ้าของแผงนะครับ <coughs> จากกรุงเทพ <coughs> แผงเป็นอยู่กรุงเทพครับ อยู่ปากคลองตลาดนะครับเป็นปลูกส่งเนาะเหลืองไปพุ่นนะครับ นี่ครับ อยู่ที่บ้านเหล่าสูงนะครับ อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ดาวเรืองงามครับ ช่วงนี้ ออกมีทั้งการเลือกตั้งแล้วก็ขายเฮ็ดนั่นนะครับ เฮ็ดพานพุ่ม เฮ็ดแจกันใส่พวงมาลัยหน้ารถนะครับ ทำพิธีต่างๆ บายศรีสู่ขวัญหยังได้เบิดนะครับ ดอกดาวเรืองครับ เป็นดอกไม้มงคลที่ทำให้มีความหมายดีครับ เฮ็ดให้เชื่อว่ารุ่งเรืองในหน้าที่การงานให้ทุกๆอย่าง ปลูกจักไร่นี่ครับตรงนี้
ตรงนี้ไร่ครึ่งจ้ะ
ตรงนี้ไร่ครึ่ง อันนี้แปลงใหม่นี่กะ
อันนี้ก็ส่ำกัน
เท่าๆกันเนาะครับ เอาสิสิลงกรุงเทพมื้อแลงเลยบ่
มื้ออื่นจ้ะ
อ๋อ มื้ออื่น มื้ออื่นเช้าบ่หรือยามมื้อแลง
ตอนแลงจ้ะ
อืม นะครับ
ที่ทางพี่จั่งบ่ทันเก็บอันนั้นเก็บแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นทางนี้มันเก็บแล้วมันจะห่างๆแหน่นะครับ เดี๋ยวเพิ่นไปหม้องที่บ่ทันได้เก็บ อ่า ทางนี้เหลืองคัก งามคัก ดาวเรือง ใช้เวลาเก็บเป็นมื้อเลยบ่อ้ายนี่
ครับผม
อ๋อ เก็บเองไปส่งเอง โอ้ ก็ ก็สิได้หลายอยู่เนาะ
แล้วแต่ราคา
<laughs> แต่แต่ราคา
แม่นครับแต่ราคาคือกัน
ก็ ก็ว่าราคาดีดอก
มี อืมมีขึ้นมีลงคือกัน
น้ำนี่เราสูบมาจากไสอะ
น้ำจากบ่อครับเจาะเสียง
อืม บ่ บ่เจาะดีเนาะ ไฟฟ้า
บ่ได้บ่มีไฟฟ้าบ่ทันเอาเข้าครับ
อ๋อ เราสูบเอาแม่นบ่
แม่นครับใช้เครื่องสูบน้ำสูบ
หดอาทิตย์ละจักเที่ยนี่
เช้าแลงครับซุมื้อ
เช้าแลงซุมื้อ
แม่น
อืม
ให้เช้าแลงเลย
บ้านเราเก็บไปส่งนี่ อั่น อะ ไอ้ จักมื้อเก็บเที่ยหนึ่ง
สามมื้อครับส่วนมากสามมื้อ
สามมื้อเก็บเที่ยหนึ่ง
แม่น
อาทิตย์หนึ่งก็สิประมาณสองเที่ยเนาะ
แม่นสามมื้อเก็บมื้อหนึ่งแพ็กมื้อหนึ่งมื้อแพ็กแพ็กแล้วลงเลยส่งฮอดลูกค้าเลย
อืม อันนี้ผมเห็น ผมเห็นปลูกมาหลายชุดแล้วนี่ ชุดที่เท่าใดนี่ที่เฮ็ดนี่
อันนี้ชุดที่สี่ครับ
ชุดที่สี่
ชุดที่สี่
ก็สิไคกว่าปลูกมันอยู่เดะเนาะ
ก็
<laughs>
ก็ไคกว่าเพราะว่ามันอายุการเก็บเกี่ยวมันสั้นนะครับ
ครับครับ
อายุการเก็บเกี่ยวมันสั้น
ลงทุนก็ พันธุ์มันนี่ ปลูก
พันธุ์สั่งเอาครับ
เอง สั่งเอา
แม่นครับ ซองละแปดร้อยแล้วแต่พันธุ์
อืม
บางพันธุ์ก็หกร้อยถ้าสมมุติว่าเรามักพันธุ์ใดลูกค้าแผงต้องการพันธุ์ใดเขาก็เอามาให้เขาก็ให้เราปลูก
ใส่กระสอบเลยเนาะอืม
นะ
เก็บจั่งซี้มัน
ใส่สอบเขาถ้ามันสูงก็เราพาใส่ตะกร้ามันสิถือกับดอกไม้หักนี่ครับก็ใส่ตะกร้า
อืม ป๊าด ดอกงามคักอีหลีวะ
แดดถ้าแดดก็สามมื้อครับถ้าบ่แดดก็มันก็ยืดระยะออกไปอีก
ถ้าเขาเจ้ามา มา มาซื้อปลีกอยู่นี่ได้บ่
ได้คือกันครับ
อืม
ซื้อได้คือกัน
ขายคือกันคือกัน
ขายคือกัน
เพราะว่าช่วงนี้มันอันนั้นเนาะ เขาเจ้าเลือกตั้ง เขาเจ้า
แม่นครับ <laughs> เมื่อวาน
ไป หาเสียงยามปราศรัย เขาเจ้าต้องมีพวงมาลัยแหน่
เมื่อวานเขาก็มาซื้อ
อืม
มาซื้อ
เลือกตั้งพร้อมกันเบิด เอามากาเองเนาะ มันเป็นในมันน่ะ เรามากาเอง
แม่นครับเป็นในเราก็
สุดยอดเลยเด้อพี่
ถ้าเป็นถ้าสั่งต้นพันธุ์มันต้นละบาทห้าสิบ
แม่นอยู่ดอก
ต้นทุนมันแพงครับ
คันเรามากาเองไผเฮ็ดได้ก็ โอ้ อยู่บ้านเราสำบายเลย
ถ้า ถ้าบางคนก็กล้าบ่เกิดเด้อครับแถวบ้านเรา
อืม
แม่นมันก็มีสูตรมีหยังของมันคือกัน
ส่งปากคลองตลาดหม้องเดียวเลยเนาะ
แม่นครับลงจากคอกลง
รายได้ดีเลยครับ ท่านผู้ชมผู้ใดสนใจก็มาสอบถามเพิ่นได้ อยู่สวน <laughs> บ้านเหล่าสูง อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ งามคักอีหลี อยากเฮ็ดได้อยู่แต่ว่าผมเฮ็ดบ่ได้ดอก <laughs>
<laughs>
มีแต่ไปหาเบิ่งของเพิ่น
ครับ
ถูกดอกละบาทบ่อ้าย เอ้า ถามเบิ่ง
บอกก็ว่าส่วนมากออกจากสวนบ่ค่อยได้หรอกครับ
แม่นแหล้วเนาะคันไปส่ง
แม่น แม่นไปส่งส่วนมากเราก็เจ็ดสิบแปดสิบก็เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์เบอร์ศูนย์ก็เงินบาท
อืม คือ คือใหญ่ใหญ่นี่เบอร์ เบอร์ เบอร์หยังนี่ เบอร์ศูนย์บ่นี่ เบอร์นี่ รูปประมาณนี้
ตัวตัวนี้น่ะเป็นเบอร์หนึ่งครับเบอร์ศูนย์มันบ่ค่อยมีหรอกครับ
อ๋อ เบอร์ศูนย์คือใหญ่ที่
แม่นครับคือสิบเซนประมาณสิบเซน
ใหญ่กว่านี้ นี่มีเบอร์ศู เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเบอร์สาม
เบอร์หนึ่งสองสามสี่ครับเลย
อืม
หนึ่งสองสาม
แต่ว่าที่เราไปส่งนี่มันมี มี มีเบอร์หยังแหน่
ก็มีเบิดทุกเบอร์ครับแต่ว่าบ่มีแต่เบอร์ศูนย์นี่ครับ
อืม
เบอร์ศูนย์มันบ่ค่อยได้ถ้าเราอัดบ่ได้มันก็บ่ได้ ก็ถึงสภาพอากาศมันนำแดดครับมันก็
ครับ
แดดครับมันก็
แม่นอยู่ดอก แต่ว่าปีนี้ก็บ่ บ่ปานใด ซุปี <laughs> คักกว่านี้
แม่นครับ
<laughs>
แล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มแดดจัด ถ้าแต่แดดจัดก็สามมื้อมันสิบานเต็มพอดี เก็บซุนี้ผมก็ มื้อนี้เก็บมื้อนี้มื้ออื่นแพ็ค ลงไปก็ขึ้นมาก็สิเริ่มให้เก็บอีกก็
อืม
นับนับไปสามมื้อเก็บ
อืม ขากลับเรา บรรทุกของมานำบ่ <laughs>
ตอนนี้บ่บ่ได้บรรทุกครับขี่รถเปล่ากลับเลย
เออ ค่ามีของมานำก็สิได้เพิ่มอีกอยู่เนาะ
แม่นครับมีของทำก็ใครอยู่ อืม ท่านมีของ
อืม ครับ ขากลับคันผู้ใด <laughs> อยากเหมารถเพิ่นกลับขึ้นมา <laughs> มีของก็
ครับเมาเลย
<laughs> ก็ติดต่อได้เด้อติ
ครับติดต่อเลย
เออ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้เด้อครับ เดี๋ยวสิ ติดต่อให้คันผู้ใดอยากขนของมาจากกรุงเทพหลายหลาย <laughs>
แต่ส่วนมากผมก็ขี่รถเปล่ากลับ
เออ เพิ่นตีรถเปล่ากลับมาซื่อซื่อ
รถเปล่ากลับมันก็ข้าวมันก็ ข้าวมาตัดออกมา
ครับ ก็บ่โดนดอกมั้ง คัน คันเราแล่นเองไปนี่ก็ขาเดียว หม้องเดียวก็สิประมาณ ห้าหกชั่วโมงฮอดบ่
ฮอดอยู่ครับ
อืม
เขาเร่งมาก็ประมาณหกชั่วโมง
อืม เพราะว่า แต่ว่าปากคลองตลาดเข้าไปข้างในเนาะ เขาเขาบ่
งานผม
เออ แต่กี้ก็นึกว่าเขาสิรื้อปากคลองตลาด บ่ได้รื้อ งั้นอ้ายขอบคุณหลายหลายครับ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวเบิ่ง ย่างเบิ่งนำหมู่นี้ก่อน <laughs> โอ้ ดาวเรืองครับ อันนี้ก็อีกชุดหนึ่ง อันนี้ปลูกได้จักเดือนแล้วพี่
อันนั้นเพิ่งลงดินได้สิบห้ามื้อครับ
สิบห้ามื้อติครับ โอ้ สิบห้ามื้อ ไร่ครึ่ง สวยงามนะครับ ใครสนใจดอกดาวเรืองหรือว่าสนใจสิปลูกก็ สอบถามได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ช่องสนคนอีสาน ชาแนล นะครับ มีสองสีนะครับ สี ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ ผู้ใด อยากซื้ออยู่สวนเพิ่นก็ขายคือกันครับ ขายให้ ไปเฮ็ดนั่นนี่นะครับ งามคักอีหลีครับ กาส ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ